สวัสดีค่ะคุณผู้ชม วันนี้ป้าอ้อยสวนสนุกนะคะ วีเราจะมา คืนนี้เราจะนอนกันที่เต็นท์นะคะ แคมป์ค่ะ แคมป์กลางทะเลทรายนะคะ อันนี้ถือเป็นแคมป์ที่สวยงามนะคะ นี่ค่ะ ช่วงนี้แทบจะไม่มีแขก เพราะว่าเป็นหน้าร้อน summer เป็น low season ของเขานะคะ ถ้า high season จะเริ่มต้นตั้งแต่เดือนกันยายนจนถึงมีนาคม จนกระทั่งเมษาค่ะ หลังจากนั้นจะเริ่มร้อนเมษาถึงสิงหาคมก็จะไม่ค่อยมีแขก นี่ค่ะณแคมป์กลางทะเลทรายซาฮารานะคะ ทะเลทรายซาฮาราเนี่ยกินพื้นที่ไป เจ็ดแปด ประเทศนะคะ ตูนิเซีย อัลจีเรีย ลิเบีย อียิปต์ ดูไบ โมร็อกโก และอีก สองสาม ประเทศป้าอ้อยจำไม่ได้แล้ว มันกว้างใหญ่ไพศาลมากค่ะ นี่นะคะ อันนี้เป็นเต็นท์ เป็นแคมป์กลางทะเลทรายที่สวยงาม
You can take picture in the
นะคะ เดี๋ยวเขาจะให้เราดูข้างในนะคะ กลางคืนก็จะมีปาร์ตี้กองไฟ กินข้าวกันหน้าแคมป์นะคะ ทุกแคมป์ก็จะมีที่นั่ง เนี่ยค่ะ มีที่นั่งให้เราอยู่ข้างในก็จะเป็นเหมือนห้องอาหาร Thank you นะคะ ในแคมป์ก็มีไฟนะคะ มีห้องน้ำนี่ค่ะ นี่ค่ะ แคมป์นะคะ มีห้องน้ำสวยงามเลยค่ะ นี่ค่ะ นี่หลังจากป้าอ้อย sand therapy เสร็จ นี่นะคะ นี่เป็นห้องน้ำห้องส้วม toilet นะคะ นี่ bathroom นะคะ มีฝักบัวอย่างดีนะคะ <coughs> จัดว่าเป็นแคมป์ที่สวยงามนะคะ ดูสิคะ หน้าหนาวอากาศจะเย็น นี่เขาก็เตรียมมีอาหาร เขาเตรียมอาหารแล้วนะคะ นี่นี่เป็นเวลาหนึ่งทุ่มนะคะ แต่พระอาทิตย์ยังขึ้นจ้า พระอาทิตย์ยังไม่ตกเลยค่ะ พระอาทิตย์จะตกตอนสองทุ่มครึ่ง นี่นะคะ เบลบอยก็เตรียมรีสอร์ทนี่นะคะ เขาก็เตรียมอาหารแล้ว Hi can take picture
Yes.
นี่ค่ะ มีคุกกี้ มีถั่วนะคะ นี่เขาก็เตรียมอาหารเย็น เตรียมจะดินเนอร์ให้เราแล้วนะ เราเดินตามเขาไปที่รีสอร์ทนะคะ วันนี้มีแขกเพียงสองสองห้องอ่ะ คือเรา คือเราเท่านั้น ป้าอ้อยเลือกมาช่วงนี้ที่เป็น low season เพราะว่าป้าอ้อยได้ตั๋ว สายการบินราคาถูก ป้าอ้อยก็เลยเลือกมาตอนนี้ถ้า ราคาตั๋ว ช่วง low season จะประมาณ สองหมื่นแปดพัน แต่ถ้า high season จะประมาณ สามหมื่นหกพัน ถึง สี่หมื่นสองพัน ป้าอ้อยก็เออไม่เป็นไรขี้เกียจแย่งกับผู้คนฉันมาตอนมันถูกๆเนี่ยแหละ คนก็น้อยอะไรก็น้อยนะคะ ทนกับอากาศร้อนหน่อย อากาศคล้ายๆบ้านเราเพราะเขาต้นไม้น้อย <coughs> ตอนกลางวันร้อนมาก สี่สิบ องศา แต่กลางคืน จะเย็นค่ะ กลางคืนจะมีลมเยอะหนาวไม่ต้องมีแอร์เลย ไม่ต้องมีแอร์ไม่ต้องมีพัดลมนะคะ อยู่ได้ค่ะ กลางวันเราก็ไปตลาด โอเคค่ะ เท่านี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวป้าอ้อยจะดินเนอร์แล้วค่ะ หลังจาก จบจาก sand therapy ดูแดดสิคะ จะสองทุ่มแล้วแดดยังเยอะอยู่เลยค่ะ โอเค สวัสดีค่ะ